ต่อในครึ่งเวลาหลังครับมาดูกันว่า เก้าเก้าอยู่ไม่อยู่ครับ โอ้วันนี้เก้าเก้ามาเจ็ดตัวพอดีเป๊ะเลยนะครับ นำอยู่ครับสามต่อสองแต่ว่าความสดเป็นรองแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอายุไม่ว่าจะเป็นจำนวนตัวผู้เล่นครับ แล้วตอนนี้ น้องรองครับร้อยหกชวนทะเลาะแล้ว บอลมาที่นันทพงศ์ เคาะมาจังหวะนี้ยัดมาด้านนู้นเหมือนจะอู้ไม่แม่นครับ ติดทางด้านอนุชา คืนมาที่นราธิปนราธิปออกมาลูกนี้ ยัดขวามาไม่ได้ครับผู้สิงห์ที่บอลด้วย
อุ้ย
สุธิพัฒน์ ทุ่ม ฟาวครับลูกนี้ครับณัฐพงศ์ ฟาวรุ่นพี่นราธิปก็มาขอโทษขออภัย ว่ากันใหม่จังหวะต่อไป ปาศักดิ์ ปาศักดิ์ออกซ้าย อนุชาเอานะครับลูกนี้ปาศักดิ์จะเก็บได้ ปาศักดิ์โอ้โหดูแกบาปาศักดิ์แกแหวกลูกนี้ไม่ได้ครับ
ได้เราได้เราได้เรา ม่วงเล่นม่วงเล่น
เป็นลูกคอร์เนอร์ครับ ขอทางด้านปีศาจเก้าเก้า
เฮ้ย
เอ็มตัวหลังเอ็ม
ฮะ เหมือนเดิมแป๊บเดียว เฮ้ย จึ๊บเลยปะ
เดินเลยเดินเลยเดินเลย ยิงทางเดียว พี่จ้า เอ็มระวังเอ็ม พามาอีกพามาอีก
นันทพงศ์ครับแต่ว่าติดปาศักดิ์ใส่ซ้ายแล้วไม่ตรงกรอบ
เจ้ยกันนุ้ยเซ่
พันธมิตรครับคืนมาที่ณัฐพงศ์ ตัวตัดได้อาจารย์เอ็มสายเวกให้มาที่ปาศักดิ์ปาศักดิ์เราเข้าขวาใส่แล้วโอ้โหนี่ครับเริ่มตรงกรอบแล้วครับ บอลเข้ามาที่อาจารย์เอ็มสายแหวกแล้วลูกนี้ติดผู้สาวตูอาแล้วครับยังเสียไม่ได้ครับผู้สาวตู
ทำไมมันรีบเล่นวะ
เจ้าธนงศักดิ์ ดูครับ อยู่ไม่อยู่ลูกนี้ยาวมาด้านบน อนุชาแล้วเข้าซ้ายไม่ผ่าน เป็นลูกทุ่ม
แตงจอกมาแตงจอกมาจอกมา
ขยับใหม่ครับอวรรณภัยนี่ครับเติมความสดตลอดเวลาครับ
ปานหลังเลย
เติมความสดตลอดเวลา บอลยกยาวด้านบน ยากไปครับลูกนี้ไม่ได้ ธนงศักดิ์ พันธมิตรออกขวามาสวยครับอาเรียนพัฒน์วางลูกโอ้โหถือว่าที่บอลด้วย นราธิป นราธิปยกมาไม่ถึงอาจารย์เอ็มพัฒน์สุริยาทวีพัฒน์ทวีพัฒน์ปังปังปังแล้ว ไปลูกออกลูกทุ่มของทางด้าน ณัฐพงศ์ แหมก็ไม่ดีครับลูกนี้ไม่เข้าใจกัน
เอ็มพี่
โอ้สายเกมเรียกชื่อแม่เฉย บอลออกซ้ายวัฒนภัย คืนมาให้ทางด้าน จิจารุ สังเกตดูครับการเปลี่ยนตัวของทางด้าน หนึ่งศูนย์หกเติมความสดตลอดเวลาครับจิจูมาแล้วจิจารุวัฒน์นันทพงศ์ โดนตัดได้อนุชาบอลเข้าทางสุรศักดิ์ตีบอลออกมาโอ้โหอนุชากัดฟันมาเกมรับ แล้วดูสปีดบอลนันทพงศ์พลิกซ้ายไปแล้วครับนันทพงศ์โอ้ฟาวล์นราธิปตัดฟาวล์คืนแล้วนี่ครับผู้สิบอกว่านี่
จ้อย
ฟาวล์ซ้ำซาก ประพฤติผิดประพฤติผิดซ้ำซากครับ ไม่หนักแต่ว่าหลายครั้งก็โดนเหลืองคือถูกต้องเลยครับ อ่าครับผู้ตัดสินบอกว่าอย่าไปรบกวนผู้รักษาประตูต้องห่างหนึ่งเมตรจากตาม เป็นลูกสูตรหรือไม่ครับออกมาคือลูกพลิกโอ้โห จิจารุจิ้มลูกนี้โอ้ย แล้วก็
โอ้ย
แล้วไม่ได้ครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหจิจารุหลอกสวยมากครับ ยกยาวมาจิจารุใส่ขวาไม่ได้ ระวัง
จ้อยกรุยเซ่
เอาที่ครับเอาระวังด้วยระวังด้วย วัฒนภัย คืนมาที่สุรศักดิ์ สุรศักดิ์คืนมาให้ทางด้านณัฐพงศ์ ไม่ใช่เป็นสุธิพัฒน์ จิจารุ จิจารุดูครับจิจารุเคาะให้มาที่วัฒนภัย เคาะขวานวดไปเรื่อยครับตอนนี้ครับนวดไปเรื่อยครับจิจารุเข้ามาที่สุรศักดิ์โอ้เกะสวยครับ บอลออกซ้ายได้ไหมไม่ได้ครับไม่ตามลายฝืนลายเล็กน้อยสุรศักดิ์ที่จะเอาไว้ บอลมาที่สุธิพัฒน์เคาะมา สุธิพัฒน์ยัดซ้ายลูกนี้โอ้โห
อุ้ย
เกือบครับ ผู้สินบอกว่าไม่โดนใคร เอาอยู่ไม่อยู่ครับตอนนี้ครับเก้าเก้าเจ็ดคนพอดีเป๊ะ จอจาด้านบน ติดอยู่ที่ อิทธิพัฒน์อิทธิพัฒน์ใส่ซ้ายไม่ได้เข้ามือเสาตู
จันเพชร
ดูครับผู้สาวตูจะเป็นวันนี้ครับอาจารย์เพชรวิศวพงศ์ แม่ จำเป็นแล้วครับเพราะว่ามีความสามารถที่สุดในสนามแล้วตอนนี้ที่เป็นผู้สาประตู ยกยาวไว้ด้านบน สุรศักดิ์ติดอยู่ที่ปาศักดิ์ ปาศักดิ์นราธิปนราธิปยังเกี่ยวได้เอาจิรายุจิจารุจะพลิกพลิกได้หรือไม่จิจารุคืนมาที่สุรศักดิ์สุรศักดิ์ออกมาที่ นันทพงศ์ นันทพงศ์เข้ามาที่จิจารุ จิจารุดูแกกินตัวครับโอ้โหแล้วก็มาครับเพชรสุริยาพัฒนา โวสินให้จังฟาวจังหวะแรกแล้วจิจารุยกมือไหว้รุ่นพี่น่ารักมากครับน้องหนึ่งศูนย์หก เป็นทีมที่น่ารักมาก ทุกจังหวะในการฟาวครับยกมือไหว้รุ่นพี่ตลอดเวลาครับความสวยงามของฟุตบอลมาอยู่ตรงนี้ครับ
แตงช่วยไม้ก่อนเด้อแตงช่วยไม้ก่อน แตงช่วยไม้ก่อน
สัต ตาวาส สัตตาวาสสัตขวาเยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ครับต้องอาศัยลูกพิเศษของสัตวัฒน์ครับโอ้โห้
ยังไงยังไง เอ ยเหลือจะเชื่อ
โอ้โห
ช่วยไม้ด้วยเด้อ
เออ
ประตูนี้คือคลายความกดดันเลยครับนำสามสองนี่เป็นสี่ต่อสองจากลูกฟรีคิกของสัต ตาวัฒน์
เออ
ช่วย
ไอ้เบน ไอ้เบนไม่ต้องหุบเข้าไปไม่ต้องหุบเข้าไปเยอะ
เบนบอกกูจะไปช่วยเกมรับ อุ้ย
สวยปานสวย
อู้สามสองกับสี่สองต่างกันเยอะครับ ความกดดัน
เออ
แล้วนี่ครับกดดันตะบอลออกไปเองครับหนึ่งศูนย์สอง ประสบการณ์และความเก่าครับอยู่ที่เก้าเก้า
แววเล่น
ปีศาจเก้าเก้าวันนี้
ติดธุระพี่ครับไป เข้าเวร ปีใหม่อย่างเงี้ย ครับ เล่นได้แล้วนะเล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว
อุ้ย
เดียวเด้อเดียวเด้อ เออสวยสวย เดินเดินเลย สองตัวนะ แอนมอสอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เพื่อน แมวอ่ะ
ประตูเสียมสี่สามต้องมาก่อน
ช่วย
โอ้โหฟาวครับอรุชาช้ากว่าหนึ่งจังหวะครับ แล้วก็โดนเหลืองไปครับอรุชา
ไม่เป็นไร ขอโทษน้องด้วย
<laughs> โทษแล้วโทษแล้ว
ดูครับฟรีคิกวันนี้ ลูกนี้ต้องได้นะครับถ้าอยากสร้างจุดเปลี่ยนให้กับเกม
เบนเดินติดเลยเบน ไอ้เบน เดินติดไปเลย
ดูครับสูตรยัดมาลูกนี้ พลิกไม่ดี พอขวาครับวรรณภัย กิจารุ ขอมาที่สุรศักดิ์ ดูครับสุรศักดิ์ ตั้งโซนรอเลยครับตอนนี้ครับ ตั้งโซนรอเลยครับเก้าเก้าครับเพราะว่า เรี่ยวแรงเริ่มหาย เริ่มเอาความเขี้ยวมาไว้ กิจารุ คืนมาดูพลิกแล้วเหล่านี้ไม่ได้ นราธิป ยังตัดได้ครับณัฐพงศ์
เล่นได้อะ
ณัฐพงศ์ออกมาที่พันธมิตร เคาะซ้ายที่สุรศักดิ์ สุรศักดิ์กินตัวหนึ่งครับสุรศักดิ์เข้ามาที่กิจารุกิรุเข้ามาลูกนี้อาแล้วครับถึงไม้สัตวัฒน์นี่ครับเหลี่ยมบอลครับ คอร์เนอร์คิก
เร็วเร็วกว่า
จิ้มทิ้งไปเลยครับพันธมิตรตรงนี้เอาชัวร์ไว้ก่อน
ช้าได้ช้าได้ช้าได้ แทงช่วยไม้ด้วยแทงช่วยไม้ด้วย ประคองไอ้ไม้ก่อนประคองไอ้ไม้ก่อนเออ เบน เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
เบนหลังเบน ไอ้เบน แตงพอแตงพอ
สตวัต ดูครับความเขี้ยวเก้าเก้ายาวมาด้านบนติดสุรศักดิ์สุรศักดิ์มาแล้ว สุรศักดิ์ออกขวามาที่นันทพงศ์นันทพงศ์จะพลิกลูกนี้แม่โดนปาบอลแล้วก็อนุชาอนุชาคืนมาที่ปาศักดิ์ปาศักดิ์แหวกแล้วไปแล้วครับปาศักดิ์ปาศักดิ์มาขวาพีจี ได้ไหม
เฮ้ยอีกแล้ว
เอ้ย ไม่ได้ครับลูกนี้ครับ
ไม่เป็นไร
โอ้
ไม่เป็นไรเอ็มไม่เป็นไร
ย นราธิปครับปั้นพัดเพชรสุริยา แต่ว่าไม่ได้
เอาเดินช่วยเพื่อนเอ็มเดินช่วยเพื่อนเร็ว
เอาห้านาทีห้านาที ห้านาทีห้านาที ซูกี้ซูกี้
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิม เล่นก่อนได้ ไอ้เบนซ้าย อ๋อซ้ายมันกับซ้ายเราไม่เหมือนกันเลยวะ
ฟ้าครับช้างป่านี่ยกมือเลยครับโอ้จริงๆลูกขาแกไวมากครับ นี่แหละครับโอ้ แบกเจ็ดปีก็ช้ากว่าครับ น้องก็ต้องเข้าใจด้วยครับว่าพี่จะช้ากว่าปั่นลูกนี้ไม่ได้ สุรศักดิ์ ถือมา ลูกทุ่มครับสุริพัฒน์ ที่มาดอกนี้พันธมิตรเกี่ยวได้ยังไม่ออก ยังอยู่ บอลโอ้โหดูด้านสะดอนแม่แกจะเอาสองติดเลยครับ ปิจารุพลาดเลยไหมโอ้โหดูปั๊บบอลอนุชาครับ
ทัดบอลนะทัดบอล
โอ้ผู้สินในจังหวะสุดท้ายโดนจารุออกไป
เฮ้ย เอ็มคนเดียวเพื่อน
ธนาทิพย์ มาที่พัดเพชรสุริยาครับไม่ได้โดนตัดไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุรศักดิ์เคาะมาดูสปีดบอลหนึ่งศูนย์หกไวมากเลยครับดูครับแต่ละคน ดูการให้ให้แล้วไป
เฮ้ยช่วยกันเฮ้ยช่วยกันช่วยกัน
มองแทบไม่ทันแล้วก็นี่แต่ว่าจะเสียจังหวะแบบนี้ครับจังหวะสุดท้าย จังหวะได้เสีย
แตงพอแตงพอพอพอ
ยิงเนี่ย
โอ้
ยิงว่ะ
ย
<laughs> สามนาทีสามนาทีใกล้แล้วใกล้แล้ว
แตงเดินปิดเลยแตง ช่วยมันก่อนช่วยไม้ก่อนเออ ไม้เรียกดังกว่าไม้ ไอ้ไม้อะ สวยเพื่อนสวย
ดูครับเวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับเหลือน้อยเต็มที ก็ยังยืนระยะได้ครับโอ้โหเจ็ดคนพอดีเป๊ะของกัน เก้าเก้าวันนี้เอาแปดเจ็ดปี
ไอ้เบนไปแล้วเด้อเบนข้างหลังเบน
บอลอยู่ที่วัดอภัย สุรศักดิ์ เคาะมาลูกนี้
เออ
จะพลิกได้ไหมนาราธิป นาราธิปอู้ดูแกดึงจังหวะนาราธิปผมโอ้โหแล้วใส่ซ้ายเองเลยครับไม่ได้
สวยเพื่อนสวย
ติดธนงศักดิ์ อาจารย์ธนงศักดิ์ออกมา
นี่ยิงแล้วใช่ไหม
เคาะลูกนี้ได้ไหมยังไม่ได้ครับจินจารุ
เบนเดินได้สุด
บอลมาที่จินจารุ ยัดมา พลิกพลิกไม่ได้ครับมาที่ตัวจิ้มไว้ครับโอ้โหไม่ปล่อยให้จิมมี่สุรศักดิ์ได้กระชากลากเรือเลยครับวันนี้
เบนดูหลังด้วยเบน
ถือว่าทำการบ้านมา ดูครับมีเจ้าจิมมี่กระชากลากเลื้อย สร้างจังหวะไม่ได้ครับวันนี้ บอลออกมาที่พัทมิตรพัทมิตรมาที่จินจารุจินจารุดึงจังหวะมาที่สุรศักดิ์สุรศักดิ์ออกซ้าย
เบนเดินได้สุดเดินได้สุด
ออกมาที่พัทมิตรไป ดูครับ โซนนี่เต็มปึ๊บเลยครับม่วงเหลือง บอลออกไม่ได้แล้วนี่ครับรับแล้วโต้รับแล้วโต้พัดพัดเพชรยะแม่แหวกไม่ได้ครับ จิบัตโอ้โหลูกนี้ใจคอจะแหวกลูกซีดว่าฟาวจังหวะแรกฟาวจังหวะแรกของพัดเพชรสุริยา
บังออดอินบัง
โอ้ลูกนี้ถูกต้องเลยครับผู้ตัดสิน
เฮ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว หายใจหายใจ
ปานใกล้แล้วปาน
จินจารุ
แตงตัวหลังแตง
ดูครับจินจารุออกขวามาที่สุรศักดิ์ สุรศักดิ์เข้ามาโอ้โหสั้นไปแล้วครับสุรศักดิ์มาแล้วสุรศักดิ์ขึ้นมาที่ปานศักดิ์ปานศักดิ์เข้ามาที่ อนุชาอนุชาแล้วเข้าซ้ายอนุชายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
เอ้ ย
โอ้โหลูกนี้อนุชาครับเด็ดขาดมากครับ
ยอดสุดยอด สวยสวยสวย เบนเข้าบอลมึงเข้าให้มันสุดละ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วเราหมดแล้ว
ตอนนี้เป็นห้าประตูต่อสอง
เบนบังไอ้เบน
ใส่ขวาลูกนี้ไม่ได้
เอ็มระวังเจ็บ
โอ้
แล้วไปถึงกระเป๋านวินโมรายการแข่งขันนะเป็นยังนานเก้าเก้าครับวันนี้ครับละเอียดกว่าครับเอาชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสองขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมมากๆครับ
จานเอ็มสายเบรก ครับผม
ขอบคุณมาก